พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย คนพาลสองจำพวกนี้ คนพาลสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง คนที่ไม่เห็นโทษ โดยความเป็นโทษ สอง คนที่ไม่ยอมรับตามความเป็นจริง เมื่อบุคคลอื่นแสดงโทษ คนพาลสองจำพวกนี้แล บัณฑิตสองจำพวกนี้ บัณฑิตสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง คนที่เห็นโทษโดยความเป็นโทษ สอง คนที่ยอมรับตามความเป็นจริง เมื่อบุคคลอื่นแสดงโทษ บัณฑิตสองจำพวกนี้แล คนสองจำพวกนี้ ย่อมกล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง คนเจ้าโทสะ ที่มีความโหดร้ายอยู่ภายใน สอง คนที่เชื่อโดยยึดถือผิด คนสองจำพวกนี้แล ย่อมกล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกนี้ ย่อมกล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง คนที่แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ว่าตถาคต ได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ สอง คนที่แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคต ไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ คนสองจำพวกนี้แล ย่อมกล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกนี้ ย่อมไม่กล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง คนที่แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ สอง คนที่แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ ได้กล่าวไว้ คนสองจำพวกนี้แล ย่อมไม่กล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกนี้ ย่อมกล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง คนที่แสดงสุตตันตะ ที่ควรขยายความว่า สุตตันตะมีการขยายความแล้ว สอง คนที่แสดงสุตตันตะที่มีการขยายความแล้วว่า สุตตันตะที่ควรขยายความ คนสองจำพวกนี้แล ย่อมกล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกนี้ ย่อมไม่กล่าวตู่ตถาคต คนสองจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง คนที่แสดงสุตตันตะที่ควรขยายความว่า สุตตันตะควรขยายความ สอง คนที่แสดงสุตตันตะ ที่มีการขยายความแล้วว่า สุตตันตะ ที่มีการขยายความแล้ว คนสองจำพวกนี้แล ย่อมไม่กล่าวตู่ตถาคต